สวัสดีครับ วันนี้ ผมเปลี่ยนเป็น sage แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ การ เก็บเลเวลเนาะตั้งแต่ class class นักเวทอะก็คือ mage เนาะ ตั้งแต่เปลี่ยน mage มาปุ๊บเก็บที่ไหนอะ ก็เดี๋ยวผมจะบอกเลยเนาะว่า เก็บเลเวลตอนเปลี่ยน mage เสร็จปุ๊บขึ้นไปที่ แผนที่บนกิฟเฟนนะครับ ไปตีตัว ต้นไม้นะครับแมนดากอล่านะครับ เก็บเลเวลอยู่ที่นู่นเลยนะครับจนถึงเลเวลสิบห้านะครับ แล้วพอเลเวลสิบห้านะครับ เราก็มาที่พอนนะครับ แล้วก็เดินลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ เดิน มาที่ แผนที่ ล่างพรอีกหนึ่งแผนที่นะครับก็คือแผนที่ กระบองเพชรนะครับหรือมูก้านั่นเอง ก็นี่ครับ ผมอยู่ตั้งแต่ เลเวลสิบห้านะครับ จนถึง สามสิบห้าเลย อยู่ที่นี่ได้จนถึงสามสิบห้าเลยนะครับ แนะนำนะครับเน้นเป็นปาร์ตี้นะครับ จะทำให้เราเวลเลเวลไวมากๆเลยนะครับเน้นเป็นปาร์ตี้เนาะ ก็นี่นะครับตามนี้ อยู่ได้ถึงสามสิบห้าเลย แล้วเดี๋ยวผมพาไป สามสิบห้า ถึง สามสิบห้าถึงเท่าไหร่ดีห้าสิบมั้งอืมห้าสิบอ่ะ นั่นก็คือป่าออกนะครับ ที่จริงป่าออกได้อยู่ได้ถึง ห้าสิบห้าเลยด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปป่าออกกัน ก็นี่นะครับตาม แผนที่ ที่ผมจะไปเลยนะครับตามมาได้เลย ออกซ้ายเนาะ แนะนำเก็บเลเวลเป็นปาร์ตี้นะครับจะทำให้เราเก็บเลเวลได้ไวมากๆเลยนะครับ อย่างเมื่อเช้านะครับผมเล่นแป๊บหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งจาก เลเวลเลเวล job นะจากสี่สิบ สี่สิบหก ขึ้นมา job ห้าสิบใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับใน ในดันออกเนาะ ไปเดี๋ยวไป ดูที่เก็บเลเวล สถานที่ต่อไป แล้วคนเต็ม ขอเข้าหน่อย ขอเข้าหน่อย เดี๋ยวเราไป อีกแผนที่หนึ่ง สำหรับผมนะ ผมให้อยู่ที่ออกเนี่ย ไม่ใช่แผนที่นี้นะ อีกแผนที่หนึ่ง แผน แผนที่นี้คน ไม่ค่อยมารับตี้กันอะไม่ค่อยมีไปแผนที่นู้นดีกว่า แต่แผนที่อีกแผนที่หนึ่งถัดไปเนี่ย คือต้องระวังพวกบอสกับ ไม้ผีเนาะ เพราะว่า เมื่อคืนผมเก็บเลเวลเก็บ อะไรเงี้ย เก็บขยะแทบไม่ได้เลยครับ ต้องคอยวิ่งตลอดเลย โอ้ โอ้โห โดนจนได้ เดี๋ยวเราตัดไป ที่แผนที่ออกเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับ เราก็มาถึง นี่นะครับ ป่าออกแล้วนะครับ ก็เก็บได้ตั้งแต่เลเวล สามสิบห้านะครับ มาจาก ไอ้นี่ได้เลย แผนที่หมูก้าหรือกระบองเพชรเนาะ ก็ย้ายมานี่ได้เลย เก็บจน เลเวลห้าสิบห้านะครับ สำหรับตัวผมนะ เก็บจนเลเวลห้าสิบห้าเสร็จปุ๊บ เราก็ เดี๋ยวจะเข้าไปที่ดันออกกัน อาศัยแบบ เก็บ เก็บเป็นปาร์ตี้นะครับ จะทำให้เราเก็บเลเวลไวมากๆเลยนะครับ เน้นเป็นปาร์ตี้นะครับ จริงๆครับ เก็บทำให้เราเก็บเวลไม่นานครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันว่า คนจะเยอะขนาดไหน เนาะ อันนี้นะครับ เก็บได้ถึง ห้าสิบห้านะครับ ย้ำว่า ห้าสิบห้า ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อ นี่นะครับ ในนี้ เก็บได้ถึง ห้าสิบห้า บวกเลยนะครับ นี่นะครับ บางคนเก็บได้ถึง เจ็ดสิบ เลย ก็สำหรับผมนะ เวล ผมเก็บเลเวลในเนี้ย จน จนจ็อบผม ห้าสิบ ใช่ เก็บจน ห้าสิบ เลยนะครับ แถวนี้ คิดดูครับ มอนเยอะขนาดไหนครับ ก็เนี่ยนะครับ เน้นเป็นปาร์ตี้หาหาปาร์ตี้อยู่เอา ก็เนี่ยนะครับ ตามนี้แหละเนาะ มาเก็บเลเวลดูกันได้ โอเค ก็ผมก็มาแนะนำการเก็บเลเวลสไตล์ตัวผมเองเนาะ ชิวๆ ไม่เร่งรีบอะไร เน้นเป็นปาร์ตี้นะครับ จะดีที่สุดเนาะ จะทำให้เราเก็บเลเวลไว แล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปเวลที่ไหนต่อก็อย่าลืมกดเข้ามาดูนะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วย ขอบคุณครับ